เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องส่งเกียร์ครั้งสุดท้ายโดยดองกี้ตอนที่สามนะครับ นิยายเรื่องนี้มีอีบุ๊กถ้าใครสนใจหนังสือสามารถสั่งซื้อได้ทาง Twitter ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน คนที่เพื่อนทิ้ง วันแรกของเทอมสองหมดไปโดยที่ผมได้เรียนแค่ช่วงเช้า แล้วนั่งโง่ๆอยู่ที่ม้านั่งใต้ตึกคณะจนถึงสี่โมงเย็นก่อนเดินสะพายกระเป๋าไปหาแคทที่โลจิสเดินมาสิบกว่าก้าวก็ถึงละ มึงจะกลับเลยปะผมเข้าไปนั่งข้างมันก่อนเอนหัวซบไหล่นี่ถ้าผมไม่ใช่เพื่อนรักมันนะพี่สิงห์ถีบผมไปกองบนพื้นละจริง เดี๋ยวก็กลับแล้วมึงมีไรปะไปส่งกูหน้ามอหน่อยขี้เกียจเดินน่ะ พี่สิงห์ไม่ได้เอารถมาดิกูกับพี่มันเดินมาทางหลังหอเอาอะ ผมทำหน้าจะร้องไห้และสไลด์ตัวบนโต๊ะอย่างหมดแรง จากนี่ไปหน้ามอไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเว้ยกะว่าจะมานั่งเบนซ์สบายๆสักหน่อย นี่ผมต้องเดินเหรอวะไม่จริงนะ เออกูไปก่อนนะ ขาลากแน่เลย ผมลุกขึ้นเหมือนซอมบี้แล้วกอดกระเป๋าเดินคอตกออกตึกไป อยู่บริหารไกลเรื่องเสือกอยู่เกษตรไกลทางกลับบ้านแม่มได้อย่างเสียอย่างจริงๆผมเดินมาเรื่อยๆจนเกือบจะถึงหน้ามออยู่แล้วแต่แต่อยู่ๆผู้ชายที่ผมคุ้นเคยดันมาดักหน้าซะได้ ทำไมเราไม่ตอบไลน์พี่อะครับ ถามเสียงอ่อยๆแล้วทำหน้าหงอแต่เนี่ยสร้างภาพสัตว์คือพี่คนนี้มันเคยมาจีบผมผมเคยคุยกับแคทเมื่อเทอมที่แล้วอ่ะไอคนนี้เลยชอบหยุดผมไม่ให้เสือกเรื่องชาวบ้านแล้วพี่มันก็ถูกคุณหนูจัดอ่ะผมรับไม่ได้ ผมว่าผมพูดชัดแล้วนะพี่ว่าหยุดคุย พี่ทำอะไรผิด พี่ห้ามผมไม่ให้เสือกเรื่องคนอื่นนี่แหละผิดไปนะผมใส่เกียร์หมาวิ่งผ่านพี่มันมาที่หน้ามอขอบคุณที่ทำให้การเดินทางของผมเร็วขึ้นผมผ่อนเท้าลงและเดินชิวๆไปที่ตลาดหน้ามอผมเดินข้ามเวลาระหว่างรอพี่ชายมารับ จริงๆผมก็เป็นลูกคุณหนูนะแต่แค่ผมไม่ชอบอะไรหรูๆเว่อร์ๆผมชอบติดดินมากกว่าต้องขอบคุณพวกแคทอะที่เปลี่ยนผมถ้าผมไม่เจอพวกมันตอนมอต้น ผมคงเป็นปาล์มที่ชอบเหยียดและดูถูกคนอื่นแน่ๆและเมื่อเร็วๆนี้พี่ชายผมได้ซื้อกิจการร้านเหล้าที่ห่างจากมอราวๆเจ็ดร้อยเมตรไว้เป็นร้านที่ได้รับความนิยมจากนักศึกษามอผมมากๆผมก็เพิ่งรู้เมื่อเทอมที่แล้วตอนปิด final นะ คือให้ผมไปช่วยเสิร์ฟนั่นเสิร์ฟนี่แถมตังก็ไม่ให้โคตรงกเลยแล้ววันนี้ผมก็ต้องไปช่วยอีกช่วยฟรีๆไม่มีค่าแรงจะบ่นก็ไม่ได้เดี๋ยวพี่มันมองแรง ตายยากพูดถึงก็มาเลยนะครับพี่สุดที่รักผมเดินไปที่รถแล้วเปิดประตูขึ้นไปนั่งรอทันทีที่ปิดประตูพี่มันก็เหยียบมิดเลยจ้าอยากจะหันไปด่าแต่ทำได้แค่เงียบผมไม่ได้กลัวพี่ชายนะผมแค่เกรงใจอายุมันเฉยๆเฮีย ปาล์มอยากกลับบ้านนะ ห้าทุ่มเฮียไปส่งเราไงช่วยเฮียแค่ช่วงที่ยังหาคนมาแทนไม่ได้ก่อนโอเค เหรอปาล์มว่าไม่ใช่แค่หาแทบไม่ได้แต่เฮียไม่หามากกว่า ฉลาดสมเป็นน้องชายเฮีย เฮียเสียดายค่าแรง ผมแม่ปากก่อนถูกผลักหัวจนหน้าผากชนประตู พี่แม่ง คือบ้านผมรวยนะ เออ รวยมากอะไม่ได้รวยจากงานนะดูแล้วรวยเพราะงกเก่งนี่แหละ หยอกนะอุอิ พอมาถึงร้านผมก็ลงเอากระเป๋าไปเก็บในห้องทำงานพี่มัน ก่อนสวมเอี้ยมแบบครึ่งตัว พร้อมทับปากกาและสมุดฉีกเล่มเล็กไว้เขียนออเดอร์ ร้านจะเปิดตอนห้าโมง ช่วงนี้ส่วนใหญ่เป็นพนักงานออฟฟิศ แต่พอหนึ่งทุ่มขึ้นไปเป็นนักศึกษาที่เปลี่ยนไปเว้ยเรียบร้อย ที่ผมรู้ก็เพราะพวกพี่มันชอบทักไงว่าที่วากรจ๋าเล่าหน่อย อยากสวนว่าจ๋าพ่อง แต่ทำได้เพียงยิ้มรับและหัวเราะก่อนรับออเดอร์ รับอะไรดีครับ วันนี้น้องชายเจ้าของร้านมาอีกแล้วเหรอครับ น่ารักจังเลยนะช่วยพี่ชายเนี่ย คือการต้อผู้ชายมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเหรอ ฮัลโหล ผมยิ้มแห้งๆแล้วมองหน้ามาด้วยความไม่พอใจ แต่แป๊บเดียวผมก็ต้องรีบปรับสีหน้าให้ยิ้มแย้ม ถ้าลูกค้ายังไม่รับอะไรเดี๋ยวผมไปรับออเดอร์โต๊ะอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวสิครับ พี่จะสั่งแล้ว พี่เชี่ยอะไร หน้าแก่ก็ลูกยายนวลอีกอ่ะล้อเล่น หน้าแก่กับพ่อกูอีก ไม่ต้องมาแทนตัวพี่ได้ป่าวะ อ๋อ ถ้างั้นรับอะไรดีครับ ช้างสี่ยำวุ้นเส้นหนึ่ง และก็น้องหนึ่งที่นะครับ มับ ขอโทษนะครับ อย่าจีบน้องชายผม ถ้ายังอยากกินเบียร์ด้วยรสชาติของเบียร์อยู่ แขนหนักๆของเฮียกอดคอผมและดึงเข้าหาตัว ไอ้การห่วงน้องมันก็ดี แต่ช่วยคลายแรงหน่อยได้ไหมจะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย ลูกค้าคนนั้นหัวเราะแห้งๆ พี่มันเลยลากผมออกมา เฮียปาล์มจะตายแล้วนะ ผมตีแขนรัวๆพอเข้ามาในห้องทำงานถึงปล่อยออก ทำอย่างกับว่าตัวเองบอบบางแขนเรียวเท่าตะเกียบอะตัวอย่างกับควายป่า แรงอย่างกับช้างสาร รัดมาได้แม่ง เราอ่อยเขาเหรอ เดี๋ยวถีบ ปาล์มชอบผู้หญิงพอ แต่เฮียไม่เคยเห็นผู้หญิงเข้าหาเราเลยนะปาล์มทั้งบ้านห่วงเราคนเดียว ก็เวอร์ไปละ ถ้าปาล์มได้ผัวจริงๆ พวกเฮียจะทำยังไง สแกนไง ถ้าดีก็ให้คบ ถ้าเชี่ยก็แดกตีนก่อนเลิกแค่ จ้า เอาสกูดูบอบบางเลย ผมกลับมาทำงานอีกครั้ง พอเริ่มมืดหน่อยลูกค้าก็เริ่มเยอะจนผมหัวหมุน แต่พยายามตั้งใจทำเต็มที่จนกระทั่งกลุ่มนักศึกษาสวมช็อปสิบกว่าคนเดินเข้ามาในร้าน ผมนี่หันหลังให้เลย เพราะคนเดินนำคือพี่แบร์นอกนั้นคงเป็นเพื่อน ขนาดคนที่มาบอกผมให้เลิกยุ่งกับพี่แบร์ก็อยู่ในกลุ่ม คงคิดว่าผมจีบพี่มันมั้ง เลยกลัวว่าจะทำเพื่อนเขาเสียใจ เหมือนเรื่องไอ้แคทอะแต่เอาจริงๆ แคทมันก็ไม่ได้บอกชอบปะไม่ได้คบด้วยซ้ำอะและไอ้การพูดหยอดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้เพื่อนผมนี่หว่า เฮียจ๋า เฮียไปรับออเดอร์โต๊ะนั้นหน่อยจี้ ไปทำเอง เฮียต้องเสิร์ฟเองนะเว้ย รีบๆหาคนมาแซ่ ผมทำหน้าหงุดหงิดแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนเดินไปที่โต๊ะพี่แบร์ทำไมผมต้องมาเจอพี่มันติดๆกันในวันเดียวด้วยวะ ผมจะทำยังไงดีอะไม่อยากเจอหน้า แต่เขาว่ากันว่าเจอหมีให้แกล้งตาย เจอผู้ชายให้แกล้งเป็นลม แต่ถ้าหมีเป็นคนและเป็นผู้ชายผมควรแกล้งเป็นอะไรดีวะ รับอะไรดีครับ ผมยกสมุดปิดครึ่งหน้าแต่เหมือนพี่มันจะจำได้เพราะคิ้วขมวดเข้าหากันแล้ว น้อง เอ๋รู้จักผมด้วยเหรอฮะ แกล้งลืมและแกล้งสาวแป๊บไอพี่แบร์ขมวดคิ้วหนักกว่าเดิมอีกแต่ไอพี่ที่มาเตือนผมอะมองหน้าผมเขม็งเลยจ้าหรือไอพี่คนนี้จะชอบพี่แบร์วะ ช่างเถอะเอาเบียร์มาสิบขวดอะไรก็ได้ พี่แบร์สั่งผมก็จดยิกๆเลยสิแต่สิบขวดไม่เยอะไปเหรอผมไล่สายตามองพี่ๆในกลุ่มแล้วลงมติว่าแดกได้หน้าตาดูโชกโชนกระจังอะแถมมีตั้งสิบกว่าคนได้คงแดกกันมัน กับแกล้มเอาอะไรป่ะพี่ อะไรก็ได้ ผมพยักหน้าและฉีกหน้าออเดอร์ก่อนถือไปให้เฮียปายสุดที่รักที่ยืนหม้อหนุ่มใหญ่ที่เคาน์เตอร์ฮี่เวงเวลางานก็เอา ถ้ายังไงติดต่อมานะครับสำหรับคุณเดชผมพร้อมว่างเสมอ เฮียปายขยิบตาให้แล้วมองหน้าคนชื่อเดชยิ้มยิ้มทำหน้าเหมือนเป็นสันนิบาตเลยเฮียผมผมเดินเข้าไปยืนข้างๆคุณเดชแล้วส่งกระดาษให้เฮียเฮียรับมันไปแต่ไม่ยอมละสายตาจากคุณเดชไอเฮียผมเลยต้องจัดการเองเบียร์ช้างสิบขวดถูกผมใส่รถเข็นมาเสิร์ฟถึงโต๊ะส่วนกับแกล้มก็เป็นพวกถั่วลิสงยำวุ้นเส้นแคบหมูตอนไปเสิร์ฟผมไม่ได้พูดอะไรแต่รู้ว่าว่าพี่มันจ้องแถมไม่ใช่คนเดียวมีสองคนจ้องเลยไม่ต้องบอกก็น่าจะเดากันออกนะครับช่วงสองสามทุ่มลูกค้าจะเบาลงคือไม่มีลูกค้าใหม่มาผมเลยได้นั่งพักและกินขนมไปด้วยผมเลื่อนไอจีดูรูปไปเรื่อยๆก่อนเบ้ปากเมื่อแคทโซ่และบัวอัพรูปเรียงกันเลย จับแล้วห้ามปล่อยนะเว้ยรักแท็กสิงแคท รำคาญผมกดใจไปแล้วเม้นอ้วกไปยาวๆมันก็ตอบผมด้วยอีโมติคอนตีนไอสัตว์รุนแรงต่อมาคือรูปไอหำโซ่ไอหานี่เพิ่งโพสต์รูปที่สองของไอจีทั้งที่เวลาเปิดคือพร้อมกันกับเพื่อนๆเหมือนคู่นี้มันจะออกไปกินข้าวนอกห้องแหมลำไยกลัวหลงทางหรือพี่ไพ่ตาบอดอะเหม็นความรักจังเลยส่วนตัวสุดท้ายลูกตาทัด รักพี่นะคะท้องฟ้าของดอกบัวแท็กฟ้าโลจิส อะไรคือเชือกคู่อะและอะไรคือทิ้งกูไปมีแฟนกันหมดผมเลยไดเรกไปด่าด้วยความหมั่นไส้ฉาดเอ้ยเหลือกูคนเดียวแล้วเหรอเนี่ยกลับไปหาไอพี่คนนั้นได้ปะจะได้มีแฟนแบบเพื่อนสักทีไม่สิผมต้องหาเมียแต่ก่อนอื่นขอกินเบียร์ย้อมใจก่อนได้ไหมไม่ไหวไฟในใจมันดับไม่ได้เลย ตอนเกือบไปแล้ว เริ่มดึกหน่อยสักสี่ทุ่มครึ่งลูกค้าพากันทยอยจ่ายเงินแล้วกลับบ้านไปนอนกันส่วนผมอะเหรอคอยเก็บซากขวดแก้วจานชามขยะตามโต๊ะรวมถึงเช็ดทำความสะอาดโต๊ะอีกไอเฮียผมมันหนีไปห้องพร้อมกับคุณเดชที่มันหม้อไว้ไอเวงทิ้งน้องทิ้งนุ่งไว้ในร้านคนเดียวได้ไงผมเดินเก็บโต๊ะมาเรื่อยๆจนถึงโต๊ะพี่แบร์ พี่มันนอนฟุบอยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นๆกลับไปแล้ว ผมหันมองซ้ายมองขวาก่อนมองพี่มัน ถ้ามาเมาได้ก็กลับได้สินะผมเลยเก็บของมาโต๊ะพี่มันจนหมดทำความสะอาดเรียบร้อยก็เอาขยะในรถเข็นไปทิ้งหลังร้านผมล้างมือเช็ดให้แห้งก่อนเดินไปเคาะประตูห้องพี่ชาย เฮียไปไปส่งปาล์มที่บ้านได้แล้วเว้ยผมตะโกนเรียกแต่ที่ตอบกลับมีเพียงเสียงกระแทกดังตึ้งตึ้งโครมโครมโอเคผมไม่ใช่เด็กๆแล้วก็พอรู้บ้างอะแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มึงจะมาทิ้งน้องไม่ได้นะผมตะโกนเรียกพี่มันอีกทีแต่ไม่มีวี่แววตอบรับมีเพียงแค่ อาปายผมไม่ไหวแล้วนะเฮือมีเพียงเสียงของคุณเด็กตอบกลับมาผมเลยหลบมานั่งรอที่เคาน์เตอร์แทนแต่ก็ไม่วายมองไปที่โต๊ะพี่แบร์ ทำไมเพื่อนๆเขาไม่แบกกลับไปด้วยอะจะทิ้งให้เป็นภาระร้านทำไมทว่าไม่ถึงยี่สิบนาทีที่ผมมองอยู่พี่มันก็ค่อยๆยันตัวขึ้นจากโต๊ะเอนพิงพนักก่อนยกมือกุมขมับตื่นแล้วก็เชิญกลับไปได้ครับพี่แบร์ลุกขึ้นยืนและเดินเซๆออกจากโต๊ะก่อนมาที่เคาน์เตอร์สภาพพี่มันอย่างกับศพเลยเว้ย แล้วมันจะอ้วกใส่เคาน์เตอร์เปล่าเนี่ย น้อง ฮะ พี่แบร์มันยืนโอนเอ็นมากจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ผมนี่กลัวมันจะล้มไปกองบนพื้นจัง ห้องน้ำอยู่ไหน ทางนั้นน่ะผมชี้บอกพี่มันมองตามและพยักหน้าก่อนจะกลับมามองผม อะไรอย่าบอกนะว่าจะให้กูพาไป พาไปที ผมถอนหายใจก่อนลุกขึ้นเดินอ้อมไปหาพี่แบร์ที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วพยุงพี่มันไปห้องน้ำคือพี่มันโคตรจะหนักเลยอ่ะหนักมากๆที่สำคัญคือกลิ่นเบียร์นี่หึงเลยพอเข้าห้องน้ำแล้วพี่มันก็เข้าไปก่อนซุดที่หน้าชักโครกไม่ถึงสามวิพี่มันก็อ้วกออกมาผมรีบเดินออกไปรอด้านนอกไม่ไหวอ่ะรับไม่ได้เว้ยแต่พี่มันน่ะมาอย่างหมีกลับอย่างหมาเลยเสียงอ้วกดังอยู่เป็นระยะระยะราวๆนาทีกว่าๆก่อนเงียบไปผมเงยเข้ามาดูก็เห็นพี่มันพยายามจะลุกยืนด้วยความสงสารผมเลยเข้าไปช่วยพร้อมกับกดไล่อ้วกไปด้วยผมพาพี่มันมาส่งที่อ่างล้างมือแล้วกลับไปทำความสะอาดชักโครกก่อนกลับมาดูพี่มัน ล้างปากยัง ใส่หัวแทนคำตอบผมเลยเปิดก๊อกน้ำแล้วรั้งท้ายทอยพี่มันลงมาใกล้ๆตัวก๊อกแล้วควักน้ำใส่ปากสั่งให้พี่มันกลั้วปากมันก็ทำตามที่บอกเสร็จมาทุกอย่างแล้วผมก็พาพี่มันออกมานั่งที่โซฟาก่อน จะกลับยังไง ผมถามแล้วมองนาฬิกาบนผนังร้าน จะห้าทุ่มแล้วผมก็ต้องกลับบ้านแต่ไอเฮียนะสิยังไม่ออกมาเลยอ่ะพี่แบร์มันมองหน้าผมก่อนเอนตัวลงนอนยาวไปบนโซฟาเชื่อไหมครับว่าเพียงชั่ววินาทีเสียงกรนพี่มันดังแล้วอะเอ้ามึงจะมาหลับในร้านไม่ได้นะเว้ย ปอม หันตามเสียงเรียกก่อนจะเลิกคิ้วขึ้นนิดๆเฮียผมออกมาจากห้องแล้วแถมประคองคุณเดชออกมาด้วย คุณเดชดูอายผมนะแต่ทำไมดูแตกต่างจากเสียงครางที่ได้ยินน่ะ คือเสียงหวานเขาเหมือนควีนสาวๆเลยอะแต่ตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับหนุ่มใหญ่ที่สะโพกยอกเพราะโดนจัดหนัก วันนี้เรานอนที่ร้านไปก่อนแล้วกันตอนเช้าเฮียจะเอาเสื้อผ้ามาให้เฮียให้ห้าพัน พอผมจะอ้าปากแย้งพี่มันก็ยื่นข้อเสนอพร้อมกับมือใหญ่ๆกลางห้านิ้วเฮียจงภูมิใจเถอะที่เงินของเฮียซื้อปาล์มได้ Thank you อ๋อเอารุ่นพี่เราไปนอนได้นะไปแล้ว เฮียปายกับคุณเดชเดินออกจากร้านไปแล้วแถมใจดีปิดหน้าร้านให้กูด้วยผมถอนหายใจยาวๆก่อนรวบรวมแรงลากพี่แบร์มันเข้าไปในห้องพักของเฮีย เอาจริงๆถ้าตำรวจมาเห็นคงคิดว่าผมฆ่าพี่มันแล้วพยายามอำพรางศพอะตั้งแต่สะโพกลงไปคือลากกับพื้นเลยถือว่าช่วยเช็ดพื้นให้แล้วกัน เข้าห้องได้แต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะยกพี่มันขึ้นเตียงได้ตัวหนักอย่างกับควายเลยอะแต่จริงๆมันเป็นหมีสุดท้ายผมเลยเอาหมอนกับผ้าห่มให้พี่มันนอนข้างล่างไปส่วนผมมานอนบนเตียงคนเดียว นอนกับคนเมาแบบนี้มันจะไม่เข้าพล็อตที่พระเอกเมาแล้วจับนางเอกเอาหรอกใช่ปะถ้ามาพล็อตน้ำเน่าจำเจแบบนั้นผมจะจิกหัวพี่มันและกระแทกเข้าผนังห้องให้เลือดอาบเลย หลังอาบน้ำเสร็จแล้วใส่ชุดเดิมผมก็กลับเข้ามานอน ปิดไฟเปิดแอร์ก่อนจะห่มผ้าและหลับฝันดี จำไว้นะถ้าพี่แบมมาเล่นตามพล็อตในน้ำเน่านั่นผมจะเบิร์ดกะโหลกพี่มันให้เลือดไม่สิเอาพอให้สลบตามเดิมพอ สองชั่วโมงต่อมา ปาล์มและหมีต่างคนต่างหลับสนิทภายในห้องแคบๆที่เป็นเพียงห้องพักชั่วคราวของทางร้าน หมีขยับตัวเล็กน้อยก่อนค่อยๆลืมตาขึ้นหลังรู้สึกหิวน้ำมือหนายันตัวลุกขึ้นนั่งก่อนสะบัดหัวเบาๆเท่าที่จำได้คือเขากินเบียร์จนเมากับเพื่อนในกลุ่มและทำไมตอนนี้พวกนั้นหายไปไหนกันหมด หมีมองไปรอบๆก่อนขมวดคิ้วยุ่ง ที่นี่ไม่ใช่ห้องของเขาแน่ๆ พอคิดได้แบบนั้นก็ลุกยืนเต็มความสูงแต่ความหน้ามืดทำเขาวูบล้มไปที่เตียง ตุบ ปาล์มสะดุ้งแล้วก็ขยับตัวหนีก่อนดึงผ้าห่มคลุมโปงการล้มมาบนเตียงทำให้หมีได้สตินิดๆแล้วรับรู้ได้ว่าตัวเขาไม่ได้อยู่คนเดียวแต่เขาอยู่กับใคร ด้วยความสงสัยหมีจึงมองผ่านความมืดคลำมือไปบนตัวของอีกฝ่ายพอจับหัวไหล่ได้ก็บังคับให้เจ้าตัวหันมา ใครวะ คำถามนี้ดังก้องอยู่ในหัวหมีพยายามประมวลผลก่อนดวงตาทั้งสองจะเบิกกว้างผ่านความมืด ไอ้น้องปาล์มเพื่อนของเมียแคท แล้วทำไมน้องมันถึงมาอยู่ที่นี่ หมีก็ค่อยดึงมือออกแต่ทว่าหมับ มือของเขากลับถูกมือเล็กๆของอีกคนคว้าไว้ อืมพี่สาวฮะ อืมพี่สาวสวยจัง ปาล์มละเมอออกมาซ้ำยังดึงมือเข้าไปจูบอย่างหน้าด้านๆช่วงวินาทีนั้นที่ริมฝีปากนิ่มๆสัมผัสบนหลังมือหมีเหมือนไฟช็อตจนชาไปทั้งร่างการทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับจุดชนวนให้เขาเลย หมีห่างหายเรื่องอย่างว่ามานานยกเว้นช่วยตัวเองบ้างอะไรบ้าง และยิ่งตอนนี้ในตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เขายิ่งกลัวว่าอะดรีนาลีนในตัวมันจะพลุ่งพล่านจนทำเรื่องร้ายแรงลงไป น้อง ปล่อย พี่สาวจะทิ้งปาล์มเหรอฮะ เสียงปาล์มเริ่มเบาลงก่อนเสียงกรนเบาๆจะดังขึ้นมา มีถอนหายใจแล้วดึงมือของตัวเองออกแต่ว่าปาล์มจับแน่นมากครั้นจะกระชากออกก็เกรงว่าน้องมันจะตื่น มีคิดหาวิธีอยู่นานสองนานแต่สุดท้ายก็ยอมให้น้องจับมือไปก่อนแล้วตัวเขาก็นอนกับน้องไปเลย แต่เพียงแป๊บเดียวปาล์มก็เริ่มเบียดกายเข้าหา มีลืมตาขึ้นกลางความมืด ใจเต้นตึกๆจนแทบจะหลุดออกจากอก กลิ่นสบู่อ่อนๆจากตัวน้องลอยโชยเข้ามาในจมูก เขาเลยรีบหันหน้าหนีแต่ปาล์มยังคงมุดเข้ามาเรื่อยๆ พี่สาว น้องหมีพยายามดันตัวปลามออกไปแต่ปลามยังคงดึงดันเข้าหาเรื่อยๆจนกระทั่งหน้าของปลามหยุดลงตรงอกเขา ลมหายใจของน้องรินรดอกแกร่ง มีกลืนน้ำลายลงคอและพยายามดันตัวออกห่าง ไม่ไหว ถ้าอยู่นานกว่านี้เขาได้หน้ามืดแน่ๆ เช้าเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที บอกผมทีว่าเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมหน้าผมถึงมุดอกไอ้พี่แบร์ และทำไมพี่มันถึงมานอนบนเตียงกับผม ผมกลืนน้ำลายลงคอ แล้วค่อยๆผละออกอย่างช้าๆ แต่พอเห็นมือที่จับแล้วอยากจะกัดลิ้นตาย นี่ผมจับมือพี่มันเหรอ ไม่ไม่ไม่ ผมไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ๆ เออแล้วมันเกิดขึ้นได้ไงวะ หลังจากหนีออกจากตัวพี่มันได้แล้ว ผมก็รีบออกจากห้องให้เบาที่สุด ก่อนออกมารอเฮียที่เคาน์เตอร์ ขอร้องเลยเฮีย มาไวๆทีเถอะ แกรก ประตูห้องเปิดออกแล้ว แต่ผมไม่กล้าแม้แต่จะหันไปมอง ใจผมเต้นแรงมากอะไม่กล้าสู้หน้าพี่มันเลย แต่พี่แบร์ดันมาหยุดหน้าเคาน์เตอร์นี่ดิ ผมเลยยิ้มแห้งๆให้ แอบเห็นว่าเสื้อพี่มันมีคราบน้ำลายผมอยู่ ฮือขอโทษฮะ ขอบคุณที่ให้พี่พัก เออเออยินดีครับ ยินดีครับ กลับดีๆนะพี่ อืม เออพี่ไม่ใช่พี่สาวนะน้อง พี่มันยิ้มล้อแล้วเดินเปิดประตูร้านออกไป อะไรวะพี่สาว เอ๊ะ หรือผมละเมอเหรอวะ ไอ้ปาล์มมึงทำอะไรลงไป ผมทำหน้าจะร้องไห้แล้วฟุบลงมาโต๊ะ ก่อนลุกเดินเข้าไปนอนต่อ หาเอ้ย เพราะผมคิดว่าพี่มันเป็นพี่สาวสินะถึงได้จับมือมันไว้ ว่าแต่ มันขึ้นมานอนบนเตียงผมได้ไงล่ะ เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สามและสี่นะครับ ถ้าใครอยากติดตามผลงานของนักเขียนดองกี้เพิ่มเติมสามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิป เข้าไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นักเขียนกันได้นะครับ ตอนหน้าจะเป็นนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป เชียร์เป็นครับ สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด